สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ FC ผู้ชมผู้ติดตามทุกท่านนะคะ วันนี้มาพบกับณัฐเพชรยนต์นะคะ ณัฐมีรถสวยๆ ราคาเบาๆ ผ่อนสบายๆนะคะ มานำเสนอให้ได้ชมกันนะคะ คันนี้นะคะเป็นรถ Toyota Vios 1.5e ปี 2011 นะคะ ราคาค่าตัวอยู่เพียง 229,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ ลูกค้าประวัติเครดิตดีจัดเต็มฟรีดาวน์ได้นะคะ ผ่อนได้นานสูงสุด 7 ปี 84 งวดกันไปเลยนะคะ ใครสนใจคันนี้นะคะ ห้ามพลาดเลยติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ เบอร์โทร 098 260 9587 ณัฐเพชรยนต์นะคะ ณัฐยินดีช่วยทุกคันดันทุกเคสนะคะ เดี๋ยวณัฐพาไปชมรายละเอียดของรถคันนี้กันเลยนะคะ คันนี้ได้เป็นรถสีบรอนซ์เงินสวยๆนะคะ ดูแลง่ายๆนะคะ ป้ายทะเบียนได้เป็นป้ายนี้เลยนะยอหญิงพอพาน 2803 กรุงเทพมหานครนะคะ โลโก้ด้านหน้าจะเป็นแบบโครเมียมนะคะ โคมไฟหน้าเป็นไฟหน้าแบบ multi-reflector นะคะ ได้เป็นไฟขาวๆ สวยๆ แบบนี้เลยนะคะ ในส่วนของล้อเป็นล้อแม็กนะคะ จากโรงงานนะน็อตสี่รูโลโก้ตรงกลางนะคะ ช่วงล่างของรถนะคะ สภาพเดิมๆ ไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มนะคะ รอยซีลเดิมๆ จากโรงงานจุดเม็ดอาร์ตกลมๆ ให้เห็นเด่นชัดนะคะ การันตีโครงสร้างให้เลยนะคะ โครงสร้างเดิมบอดี้เดิมทั้งคันนะคะ ไฟเลี้ยวจะติดอยู่ตรงแก้มข้างรถนะคะ กระจกมองข้างฝาครอบกระจกได้เป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ มือจับประตูทั้ง 4 ด้านเช่นกันนะคะ ได้เป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ กระจกเดิมแท้จากโรงงานนะโลโก้โตโยต้ามีติดอยู่นะคะ ในส่วนของกุญแจหน้าตากุญแจจะได้เป็นแบบนี้นะคะ ลูกค้า เดี๋ยวไปชมรายละเอียดภายในของรถกันนะ ภายในนะคะเขาจะตกแต่งเป็นโทนสีดำตัดด้วยสีเบจนะคะ ลูกค้า มือจับประตูด้านในนะคะ ออกสีเทาๆแบบนี้นะคะ ระบบเซ็นทรัลล็อกกระจกปรับออโต้ฝั่งคนขับ มีที่วางแก้วน้ำขวดน้ำตรงแผงประตูให้นะคะ แล้วก็มีอีกหนึ่งที่นะคะ ตรงด้านข้างคนขับเลยนะคะ ทั้งสองฝั่งนะคะ มีที่วางแก้วน้ำให้นะคะ กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้านะคะพวงมาลัยเป็นพวงมาลัยเดิมๆนะคะ ไม่มีรอยถลอกรอยสึกหรอของการใช้งานนะคะ ในส่วนของหน้าจอเรือนไมล์นะคะคันนี้เขาจะอยู่ตรงกลางคอนโซลเลยนะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าเลขไมล์คันนี้เขาจะอยู่ประมาณเท่าไหร่นะคะ อ่ะมาแล้ว เลขไมล์นะคะ ลูกค้าอยู่ที่ 181,299 กิโลเมตรนะคะ รถปี 2011 ไมล์180,000ก็ถือว่าไม่ได้เยอะมากเนาะก็กำลังพอดีนะคะของการใช้งานนะคะ เครื่องเล่นเสียงเป็นแบบวิทยุ FM CD ได้นะคะแอร์ได้เป็นแอร์อนาล็อกนะคะ หมุนมือปรับได้4ระดับเกียร์ออเป็นเกียร์ออโต้นะคะคันนี้แบบขั้นบันไดนะคะฝ้าเพดานของรถคันนี้นะคะ ไม่มีร่องรอยขีดเขียนหรือว่าลงอักขระยันต์ใดๆเลยนะคะฝ้าสวยๆเลยนะคะคันนี้ในส่วนของเบาะนะคะคันนี้เขามีการหุ้มเบาะหนังให้ใหม่นะคะ เดิมทีคันนี้จะเป็นเบาะผ้านะ แต่ว่า เจ้าของเดิมเขาไปหุ้มมาให้ใหม่นะคะ เป็นเบาะหนังสีดำนะคะ เบาะหนังสีดำแน่น ๆ เลยนะคะ ลูกค้าไม่มีรอยฉีกรอยขาดนะคะ หัวน็อตซอกประตูนะคะ สภาพเดิมๆสีเดียวกับตัวรถนะคะ ไม่มีรอยขยับเขยื้อนนะคะ การันตีโครงสร้างให้นะคะ โครงสร้างเดิมบอดี้เดิมทั้งคันนะคะ ซื้อรถที่เพชรยนต์ไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ โครงสร้างเดิมบอดี้เดิมนะคะ ในส่วนของห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะ กว้างๆนะคะ นั่งสบายๆ มีกระเป๋าจิงโจ้ด้านหลังให้สองฝั่งไว้เก็บสัมภาระได้นะคะ มีที่วางแก้วน้ำให้ด้วยนะคะ ภายในกว้างๆกันเลยนะ ใครที่สนใจนะคะ คันนี้ผ่อนเบาๆ ผ่อนสบายๆนะคะ ติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะ ไฟท้ายของรถคันนี้ดีไซน์มาสวยงามนะคะ แล้วก็มีไฟทับทิมติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ โลโก้ด้านหลังนะคะ จะเป็นแบบโครเมียมนะคะ กระจกด้านหลังติดตัวไร้ฝ้ามาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ มาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่ 3 ให้เห็นเด่นชัดกันเลยนะ ในส่วนของห้องเก็บสัมภาระด้านหลังนะคะ กว้างๆกันเลย บรรจุสัมภาระได้เยอะพอสมควรนะคะ ด้านล่างนะคะ เดี๋ยวมาดูกันบอดี้ด้านล่าง อ่ะ ล้ออะไหล่ครบ ถุงแม่แรงครบนะคะ บอดี้ด้านล่างเดิมๆ ไม่มีรอยสนิมกัดกินนะคะ ลูกค้ารถไม่เคยจมน้ำอย่างแน่นอนนะ โครงสร้างเดิมบอดี้เดิมทั้งคันนะคะ ซื้อรถที่เพชรยนต์ไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ หัวน็อตด้านหลังไม่มีรอยขยับเขยื้อนเลยนะคะ จุดเม็ดอาร์ตนะคะ เดิมๆจากโรงงานกลมๆให้เห็นเด่นชัดนะคะ ใครได้รถคันนี้ไปรับรองว่าคุ้มค่าแน่นอนนะคะ ลูกค้าท่านไหนนะคะที่สนใจคันนี้นะคะ รีบติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อนได้นานสูงสุด 7 ปี 84 งวดนะคะ หรือว่าลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ เรามีบริการไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้ถึงที่เลยนะคะ โทรมาหาณัฐได้เลยนะ เบอร์โทร 0982609587 นะคะ ยินดีช่วยทุกคันดันทุกเคสนะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์นะ ออกได้ทุกอาชีพนะคะ เอกสารครบนะคะ รู้ผลอนุมัติภายใน 3 วันเลยนะคะ ใครสนใจรีบติดต่อกันเข้ามาได้นะคะ เดี๋ยวณัฐพาไปชมกันต่อในส่วนของรายละเอียดหน้าห้องเครื่องยนต์นะคะ ของรถคันนี้กันต่อเลยค่ะ สำหรับเครื่องยนต์คันนี้นะคะ ได้เป็นเครื่องยนต์ VVTi นะคะ เป็นเชื้อเพลิงเบนซินขนาด4สูบ 1,500 ซีซี 109 แรงม้านะคะ ภายในห้องเครื่องยนต์นะคะ สภาพเดิมๆ ไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มเลยนะคะ ตรวจสอบประวัติที่มาที่ไปได้นะคะ โครงสร้างเดิม บอดี้เดิม เครื่องยนต์เดิมนะคะ การันตีโครงสร้างให้เลยนะคะ ในส่วนของจุดเม็ดอาร์ตนะคะ กลมๆให้เห็นเด่นชัดนะคะ หัวน็อตด้านในไม่มีรอยขยับเขยื้อนนะคะ หัวน็อตฝากระโปรงนะคะฉงวนกันความร้อนยังอยู่นะคะ สติกเกอร์มก.มีติดอยู่ครบนะคะ โลโก้โตโยต้ามีติดอยู่นะคะ คันนี้ใครได้ไปรับรองว่าสวยถูกใจไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ ราคาเบาๆผ่อนสบายๆด้วยนะคะ กับรถคันนี้นะคะ Toyota Vios 1.5e นะคะ รถปี 11 นะคะ ราคาค่าตัวอยู่เพียง 229,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ ลูกค้าเครดิตดีนะคะ จัดเต็มฟรีดาวน์ได้นะ ผ่อนได้นานสูงสุด 7 ปี 84 งวดนะคะ ใครที่สนใจโทรหาณัฐได้เลยนะคะ เบอร์โทร 098 260 9587 ณัฐเพชรยนต์นะคะ ยินดีช่วยทุกคัน ดันทุกเคสนะคะ ลูกค้าอยากเข้ามาดูรถจริงมากันได้เลยนะคะ บริษัทตั้งอยู่ที่ซอยเสรีไทย 68 แยก 1 นะคะ ก่อนจากกันไปในวันนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดในการอัปเดตคลิปรถนะคะ ให้ได้ชมกันในทุกๆวันเลย วันนี้ต้องขอตัวลากันไปก่อนไว้เจอกันใหม่อีกทีในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ